ช่วงที่เราจัดประชุมเอเปกคือการสร้างความมั่นใจว่าประเทศทั่วโลกนั้น จะไม่เกิดปัญหาอาหารขาดแคลน จะได้รับการดูแลด้วยความร่วมมือกันให้เกิดความมั่นคงทางอาหารหรือ Food Security กระทรวงเกษตรโดยท่านรัฐมนตรีดร.เฉลิมชัย ศรีอ่อนได้เป็นประธานเจ้าภาพจัดการประชุม 21 เขตเศรษฐกิจสมาชิกอาเซียน ในการประชุมรัฐมนตรีเกษตรอาหาร ของเอเปก และทุกคนแสดงความชื่นชมต่อเกษตรกรของเรา ต่อภาคชนต่อภาครัฐ และรัฐบาลของเรา เขาได้เห็นแสงสว่างแห่งความหวังในท่ามกลางความขัดแย้งความมืดมนของอนาคตการเผชิญกับโควิดซึ่งก่อให้เกิดเศรษฐกิจชะลอตัวหดตัวไปทั่วโลกและยังไม่รู้ว่าจะจบลงที่ตรงไหน แต่อย่างน้อยที่สุด ทุกปากทุกชีวิตไม่ว่าจะมั่งมีดีจนอย่างไรต้องกินอาหาร และไม่ใช่แค่อาหาร ที่มีกินเท่านั้นต้องเป็นอาหารปลอดภัยด้วย จึงมาสู่การเดินตามยุทธศาสตร์ ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นั่นคือยุทธศาสตร์ 3S หลายคนบอกไม่เข้าใจ จะทำอย่างไรทำมา3 ปี เข้าปีที่ 4 นี่คือส่วนหนึ่ง คือ Safety เกษตรปลอดภัย Security เกษตรมั่นคงแล้วก็ Sustainability เกษตรยั่งยืน โดยใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามารวมทั้งภูมิปัญญาไทยภูมิปัญญาท้องถิ่น แล้วก็ศาสตร์พระราชา เราจะตั้งศูนย์เทคโนโลยีเกษตรนวัตกรรมทุกจังหวัดทั่วประเทศเป็นประเทศแรกในโลกที่ทำเพราะเห็นว่า ถ้าเราไม่ใช้ องค์ความรู้ใหม่ๆเทคโนโลยี Made in Thailand ของเรายืนบนขาตัวเองแล้วก็เอาศาสตร์ ของภูมิปัญญาไทยศาสตร์พระราชามาใช้ หมอดินหลายคนที่มีอยู่กว่า 70,000 คนทั่วประเทศ ถือได้ว่ามีคุณูปการอย่างยิ่ง เพราะดินคือหัวใจนอกจากน้ำก็คือดิน ได้มีการก่อร่างสร้างขึ้นมาในที่สุดเราก็มีศูนย์เทคโนโลยีเกษตรและนวัตกรรมทุกจังหวัดทั่วทั้งประเทศ เพื่อให้แต่ละจังหวัดเช่นจังหวัดตากเชียงใหม่ปัตตานีเพชรบุรีหนองคาย เป็นต้น แต่ละจังหวัดจะมีศูนย์เทคโนโลยีเกษตรนวัตกรรม ในการวิจัยพัฒนาตามศักยภาพอัตภาพอัตลักษณ์ของแต่ละจังหวัด